อ่าวันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับวันนี้หลวงอีเล่งถึงเรื่องวัวโขร้อยโขมันตีชนกันต่อเจ้าตีตะติ่งปลาว่าปันเรื่องกันมั่งต่อเจ้าเล่งว่าตัวดีตัวเหนียวพบกับดาวรุงพร้อมรถเลยครับกาตะไคร้ข้าวกุมเล่นวัวต่อเจ้าล่วงก็มีข้อมูลนายตุกโกตุกตะน้ำเล่นรถได้ตึงก็มีไอ้บังมีไอ้ข้ามแตงกินร่องข้างแบบบายตึงกดป้างกติลิงนะชงลงมู่เลื่อยดีไล่ตีตื่นเล่นได้เลยครับแล้วมาฟังประวัติข่าวคราวทันทันก็งัวต่างร่องตัวได้เลยนะครับตัวตีตื่นเล่นนาชายจัวหลังชาติเป็ดเท่งทองหรือว่ากำไลขาวตัวนี้ก็เล่นว่าเป็นทิ้งเนื้อเสื้อตายเลยครับไปชนตีเนื้อมาแล้วแล้วก็มาชนตีตายตัวนี้ก็เล่นว่าชนมาแล้วเจ้อ้นอ้นเด็กหนาทิ้งโตมาแต่ตุงทะเลล่วงอ้นร่องกันหนาลายเล็กเป็ดมาแต่ตุงทะเลล่วงอ้นจ้ามกันมาหนาตัวดียังจากกั้วมาแต่ทามีรัมและกาอ้นหลาทุดกระเพไม่มาแต่บอโลเพตัวดียังกว้างทองมากำไลขาวตัวนี้ชนมาปิดเรื่อยเรื่อยเย็นเย็นไม่แคบตังเข้าดีทิมหน้าชายปลายโยดีมีขึ้นไปตุบขึ้นไปกุ้มขึ้นไปแคว้นขึ้นไปได้ปางดีกอดลังเข้าเนียวเนียวกอดคอจับจับทอข้างนักมากๆข้างนักทุดๆจ่อไปเผื่อนเดินเข้ามาแล้วเวียงข้างดีตึงกระปอดใหญ่มีน้ำใจเล่งว่าจนเป็นเลยกับป้มตัวนี้ล่วงฟ้ากิจกิจเหล่ากาตอนนี้เปิดได้ใช้หลวงนาเลวสำหรับกูนี่มีทีนี้ทีเดียวเล่งว่าเปิดมาเบียเบียทุดๆใครที่มีตัวชอบกาได้มาเลยล่วงหลับไม่อันกาวบาทยี่บาทกาใส่กันได้จิ้มกันได้ใส่มาเท่าไรล่วงหลับมดเล่นรถได้บังได้ข้ามได้และกาตะไคร้ข้าวกุมเล่นวัวในกลุ่มก็ล่วงก็มีข้อมูลให้ตุกโกตุกสนามตึงกอดป้างกติลิงหน้าฉงลงมู่เลื่อยดีไล่ติดเน้นได้เลยครับมาอยู่กับล่วงรับรองบายใจแน่นอนกาส่วนตัวตีเน้นนั้นคว้ามือนี้จัวหลังชาติเป็ดมีใจด้วยปานตัวนี้ก็เล่งว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเล่งว่าชนเป็นรุดๆกับผมตัวนี้ตัวนี้ก็ชนมาแล้วนึ่งอุ่นลาทุดกันนาข้าวคมไปยักพันทางด้วยเก็บตอกมาแต่บางกลำวันนั้นก็เล่งว่าชูโฟมาดีทุดๆเล่งว่าติดตาเทียนไปไล่คนเลยครับไอ้ปานตัวนี้ก็ชนมาปิดละเอียดเลยครับเล่งว่าชายไอคิวชายสมองดีเล่งว่าชนเรื่อยๆไม่แคบมีมาหน้ามาลั่งทิมหน้าชายปลายโยดีทิมเจ็บทิมเหม็นเลยครับตังก็ดีมากๆเดินจีไปบนล่างดอนพี่พอเวลาเปื่อนมาหน้าก็ไม่ก่อยปะตาให้มีมาลั่งยาวๆแล้วหลักเวียงข้างโตข้างนักมากๆข้างนักทุดๆขึ้นไปตุบขึ้นไปแคว้นขึ้นไปได้ปางดีโรจังหวะโร่งดีมากๆเล่งว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันกับป้มตัวนี้ตีล่วงเล่งมาทางโร่งตัวเตือนรักหรือว่าเตือนจบตัวไหนกันบ้างลองว่ากันมาที่ครับเดี๋ยวลองไปอ่านกล้องทุกคนเลยกาตะไคร้ข้าวกุมเล่นวัวเล่นรถได้ตึงกามีไอ้บังมีไอ้ข้ามเตงกินร่องข้างบายบายเตือนกดป้างกติลิงหน้าฉงลงมู่เลื่อยดีไล่ติดเตือนเล่นได้เลยครับหวัดดีกับผม